ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ
อลิสาเริ่มชินกับการใช้ชีวิตที่ลอนดอน เธอมุ่งมั่นที่จะเรียนให้จบเพื่อกลับบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่หล่อนไม่เคยลืมและทำอยู่ทุกวันคือโทรหาอรรถพล หล่อนมีความสุขมากเมื่ออรรถพลเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าเขาทำอะไร กินอะไร อยู่ที่ไหน ใส่ชุดสีอะไร สิ่งนี้ทำให้หล่อนนึกเสมอว่าเหมือนหล่อนและอรรถพลอยู่ใกล้ๆกัน เหมือนเห็นกันในทุกวัน หากแต่ความจริงแล้ว หล่อนไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า เมื่อวางสายจากโทรศัพท์ อรรถพลก็เอื้อมมือไปหยิบผ้าเช็ดตัว แล้วเดินเข้าห้องน้ำ โดยมีหญิงสาวผมบลอนด์เดินตามเขาเข้าไป ปิดประตูและลงกลอน ในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา อรรถพลมีบรรดาผู้หญิงแวะเวียนกันไม่ซ้ำหน้า อรรถพลมีความสุขกับชีวิตเริงรมย์โดยไม่สนใจแฟนสาวที่ลอนดอนแม้แต่น้อย การเรียนเทอมถัดมาของอลิสาค่อนข้างหนักเลยทีเดียว จนไม่มีเวลาโทรหาอรรถพล ถึงอย่างนั้นอรรถพลเองก็ไม่เคยโทรหาอลิสาเลย ทำให้หล่อนน้อยใจอยู่บ่อยๆ ว่าเขาจะเปลี่ยนไป หรือโกรธหล่อนหรือเปล่า แต่อลิสาก็ไม่เคยยอมแพ้ในระยะทาง พยายามส่งข้อความหาอรรถพลอยู่บ่อยๆ แต่กลายเป็นว่าเหมือนหล่อนกำลังคุยกับตัวเองฝ่ายเดียว โชคชะตาคงไม่ใจร้ายหรอก อรรถพลเขากำลังยุ่ง เขาอาจจะทำธุรกิจที่เราตกลงกันไว้ เขากำลังรอให้เรากลับไปแน่ๆ อลิสามองไปยังปฏิทิน ที่มีปากกาวงล้อมรอบตัวเลขไว้ อีกไม่กี่วันจะเป็นวันเกิดของอรรถพล หล่อนจึงวางแผนจะกลับไปเซอร์ไพรส์เขา หลังเลิกเรียน อลิสาใช้เวลากว่าครึ่งวัน เดินทางตามหาของขวัญสุดพิเศษให้อรรถพล เธอพ่นน้ำหอมใส่กล่องก่อนจะห่อของขวัญ ผูกห้อยการ์ดอวยพรที่เขียนด้วยลายมือ จากนั้นจุมพิตลงบนกระดาษ ให้มีรอยลิปสติกรูปปากเล็กน้อย ปิ๊บปิ๊บ เสียงข้อความดังขึ้น เป็นเมลจากการจองตั๋วเครื่องบิน ตื่นเต้นจัง วางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิด อลิสายิ้มหน้าบาน ขึ้นเครื่องเพื่อบินกลับบ้านไปหาอรรถพล หวังว่าเขาคงตกใจไม่น้อยนะ อลิสาลำพึงกับตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายจะทำให้หล่อนตกใจมากกว่า ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น อรรถพลปลือตาด้วยความสลึมสลือ ใครกันนะมาเคาะห้องแต่เช้า หรือจะเป็นป้ามิ่งแม่บ้านมาทำความสะอาดที่แม่เขาเรียกใช้ทำความสะอาดทุกอาทิตย์ โธ่ คนจะหลับจะนอนมาทำไมเนี่ย เขาขยับมือเรียวขาวที่พาดแขนเขาออกแล้วยันตัวขึ้น หยิบผ้าเช็ดตัวมาคลุมปิดท่อนล่างที่เปลือยเปล่า เขาเดินไปยังประตูแล้วส่องตาแมว มองหาหน้าตาของคนเคาะด้านนอก แต่แล้วเขาก็ตกใจไม่น้อยเมื่อพบว่าเสียงเคาะประตูคืออลิสาแฟนของเขา ตายละ แย่แล้ว เขาอุทานเบาๆ ไม่สนใจเสียงละเมองึมงำของสาวบนเตียง ที่กำลังพลิกตัวดึงผ้าห่มออก เผยให้เห็นเนินอกขาวนวล อรรถพล อยู่ห้องใช่ไหม ตื่นเร็ว ใครมาหานะ อลิสาผู้ไม่รู้อะไร กำลังดีใจจนเนื้อเต้น ที่จะได้เจอแฟนหนุ่มที่หล่อนรอมาตลอดหลายเดือน อรรถพลเปิดประตูห้องแง้มๆเพื่อจะบอกหล่อนว่าให้รอสักครู่เพราะเขากำลังอาบน้ำแต่ไม่ทันซะแล้วอลิสาดันประตูห้องเปิดออกอย่างไว ตุบ เสียงกล่องของขวัญที่หล่อนถือมาจากลอนดอนด้วยความตั้งใจ หล่นกองลงกับพื้นพร้อมหัวใจของหล่อนที่ร่วงไปเมื่อเห็นภาพตรงหน้า อรรถพลในร่างเปลือยกับหญิงแปลกหน้าที่นอนโป๊อยู่บนเตียง อะไรกันอาจ ตอบเรามาเดี๋ยวนี้ อลิสาหน้าชา หล่อนรู้คำตอบตั้งแต่ยังไม่ถามด้วยซ้ำ หล่อนย่อตัวลง ถอดรองเท้าหนึ่งข้าง หยิบมันไปตบที่หน้าอันหล่อเหลาของอรรถพล เราเลิกกัน อลิสาบอก แล้วเดินออกไปจากตรงนั้นทันที โดยไม่หันหลังกลับไปมอง อรรถพลได้แต่ยืนนิ่ง เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ความผิดครั้งนี้เป็นเพราะเขาแท้ๆ เขาก็มองกล่องของขวัญที่ห้อยการ์ดอวยพรวันเกิด เขาทำลายความรักที่จริงใจกับเขา ด้วยมือของเขาเอง